สร้างบ้านด้วยความรักและก็ความตั้งใจที่นี่บ้านบัวหลวงมินิเฮาส์ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่กันกับ ช่างชื่อพี่ชานะคะทางเขาอะค่ะจะทำเกี่ยวกับบัวปูน ซึ่งเราจะพาเพื่อนๆมาดูว่าข้อดีของการทำบัวปูนเป็นยังไงตามมาดูกันค่ะ แล้วก็พี่ชาคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่นี่คือพี่ชานะคะ
ครับ
พี่ชาเป็นช่างเกี่ยวกับทำเรื่องของบัวบัวปูนนะคะปกติอยู่ที่ไหนคะ
ครับ อยู่ที่เหงาครับอยู่ที่เหงาอยู่เหงา
อยู่เหงาอาชีพนี้ทำมากี่ปีแล้ว
ทำมาก็
แล้วจ๊ะ
สามสิบปีแล้ว
อ๋อสามสิบปีแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่สามสิบห้า
อ่า อายุอายุ <laughs> อายุสามสิบห้าไม่ อายุก็ประมาณห้าสิบปีอะครับห้าสิบปีครับแม่
พูดเล่นพูดเล่น อันนี้พูด
ตกใจเลยฮะ
อุ้ยไม่ได้บูลลี่นะ
<laughs> ชม
คือจังหวะพี่เขาหน้าตายังไม่แก่ไง
อ่า อ่าอ่าอ่าครับเนี่ย
คนอารมณ์ดีมักจะไม่แก่
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ในขั้นของตอนของการติดตั้ง
การติดตั้งการติดตั้งครับการการตั้งบัวปูน
บัวปูน ใช่แล้วเราเองอ่ะมีเพื่อนๆติดตามเพจเพราะเราอ่ะเป็นผู้หญิงสร้างบ้านใช่ไหมแล้วเราเองก็เลยต้องการที่จะให้ความรู้กับทางเพื่อนๆเราว่าถ้ามาอยู่จังหวัดระนองเนี่ยถ้าคุณจะทำบ้านอ่ะถ้าต้องการใช้ช่างทำบัวปูนอ่ะต้องใช้ช่างที่ไหน
อ่า อ๋อ
ก็นี่เลย
อ่าอ่าอ่า
ชื่อชา
เออเออ
ชื่อช่างชาบัวปูนนะคะ พี่ทำเองใช่ไหมให้พี่แนะนำหน่อยว่าอันเนี้ย
ทำเองครับ
ทำไมเราถึงต้องติดบัวปูน
อ๋อทำไมถึงได้ติดบัวปูนใช่ไหมอ๋อข้อข้อดีหลักๆของบัวปูนนะมันมันก็จะมี
ข้อดีข้อดี
อายุการใช้งานที่ยาวนาน แล้วก็แข็งแรง ทนต่อสภาพอากาศ อ่าไม่ต้องมาซ่อมแซมบ่อยในระยะนาน
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะเพราะทางของเราเนี่ยจะกรอกปูนเต็มหมด เต็ม
กรอกปูนเต็มหมายถึงว่าเนื้อปูนของเราก็จะเต็มแล้วก็ที่สำคัญพี่เขาจะใช้ปูนของ
อ่า จะแน่นจะแน่นนะ
เอส ซี จี
เอส ซี จี เอส ซีจีในการผลิต
ใช่ไหม ใช่ค่ะคือเอาจริงๆนะเราอะรู้จักกันมาสี่โครงการแล้วแล้วเราก็ไม่เคยเปลี่ยนใจจริงๆอะข้อดีของการติดตั้งบัวปูนนอกจากความสวยงามที่มาเป็นอันดับหนึ่ง
อ่าใจเลย เออ
เพราะเราสามารถเล่นโทนสีได้ค่ะเหมือนกับว่าบ้านตัวบ้านเราเป็นสีขาวบัวปูนเราเป็นสีน้ำตาลมันก็จะทำให้บ้านดูเด่นขึ้นมามีความ
อืม
มินิมอลมีใจ I love you
อืม
นะเสร็จแล้วคราวนี้เกิดอะไรขึ้นอีกบัวปูนที่หลักๆเลยสำคัญเลยข้อดีของเขาคืออะไรรู้ไหมพี่ ป้องกันฝน
อืม
เพราะว่าฝนระนองอะฝนตกหนักใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้อธิบายหน่อยซิในฐานะที่เราเป็นช่างบัวปูนแต่เราอะรู้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ อืมตัวเนี้ยถ้าการติดตั้งบัวปูนเนี่ยมันจะช่วยในการที่ว่าป้องกันน้ำไหลย้อนเข้ามาทาง
ใช่
หน้าต่างได้
ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่เฉพาะหน้าบ้านอย่างเดียวนะคะที่เราจะติดตั้งเพราะด้วยบัวปูนอ่ะเขามีข้อดีในการป้องกันน้ำไหลย้อนและก็เพิ่มความสวยงามให้กับทางบ้านเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็จะทำติดตั้งรอบบ้านเลยมาดูกันค่ะ
อ่า
ในส่วนของหลังบ้านเราก็จะติดเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็บัวปูนอ่ะเหมือนที่ว่าข้อดีของเขาก็มี เราก็จำเป็นมากๆเลยติดทุกจุดติดด้านข้างที่เป็นห้องน้ำเราก็ติดให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะให้ช่างชานะคะฝากข้อความเล็กๆถึงลูกค้าหน่อยนะคะเผื่อท่านใดอยากจะติดตั้งบัวปูนพูดเลยค่ะ
ถ้าว่าสนใจติดตั้งบัวปูนก็พี่ชาครับ ที่เหงาครับช่างเหงา
ได้เลยค่ะโอเค วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ